สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็ ดูเหมือนว่าท้องฟ้าจะเริ่มเปิดแล้วนะครับ หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมาหลายวันนะครับ วันนี้สดใสแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็มีเมฆบ้างนะครับไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่านะครับ วันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของด้วงหนวดยาวนะครับด้วงหนวดยาวนะครับมันมากัดที่ ที่ลำต้นแล้วก็กิ่งทุเรียนนะครับ มันก็กัดก่อนที่ฝนจะตกติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับ ผมก็ได้ดูมาอยู่ว่า ระหว่างที่ฝนตกนะครับ ฝนตกมาหลังจากที่ด้วงหนวดยาวมันกัดเนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหาไหมนะครับเกี่ยวกับการติดเชื้ออย่างนี้นะครับมันจะมีพวกไฟท็อปไฟอะไรลงหรือเปล่านะครับ มันจะกัดสองต้นนะครับ ต้นนี้ก็กัดนะครับเพื่อนต้นนี้ผมได้ตัดออกไปแล้วนะครับตรงยอดนะครับตรงยอดนะครับ เพราะว่าต้นนี้กัด กัดแบบว่ากิ่งเนี่ยร่องแร่งเลยนะครับข้างบนผมก็ตัดออกไปนะครับ ดูแล้วว่ากิ่งน่าจะไปไม่ได้ผมก็เลยตัดนะครับตรงกิ่งบนนะครับ ส่วนต้นนั้นนะครับกัดพรุนมากกว่าเราจะไปดูต้นนั้นกันนะครับว่า กัดพรุนยังไงนะครับแล้วก็เราควรจะตัดออกไหมนะครับกิ่งทุเรียนนะครับ ที่โดนด้วงหนวดยาวกัดนะครับ มันจะเป็นด้วง ลายจุดนะครับลายจุดสีเหลืองนะครับเพื่อนลายจุดสีเหลืองมีหนวดนะครับตัวกลมๆนะครับ นี่ครับ ก็เป็นทุเรียนต้นที่ เป็นกิ่งข้างนะครับกิ่งข้าง ตอนนี้ก็เป็นกิ่งกระโดงแล้วนะครับที่ผมทำคลิปไปที่เขาพัฒนามาเป็นกิ่งกระโดงต้นนี้แหละนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆดูดูกระโดงนะครับกระโดงสวยเลยนะครับ เนี่ยผมว่าพุ่งขึ้นไปแบบมันได้ฉัตรที่สวยเลยนะครับเนี่ยตอนนี้วันนี้ก็ได้รับแสงวันแรกนะครับนี่แสงค่อนข้างที่จะมาแต่เช้านะครับใบทุเรียนก็ ดูสดใสดีนะครับนี่นะครับใบอ่อนใบอะไรก็ ดูดีขึ้นมานะครับ เราจะไปดูกันนะครับด้วงหนวดยาวนะครับผมก็เตรียมบันไดมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ ทีแรกก็พกกรรไกรมาด้วยนะครับว่าจะตัดดีหรือไม่ตัดดีนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับเพื่อนๆดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงไหมครับ เดี๋ยวผมขึ้นบันไดก่อนนะครับ สูงนะครับเพื่อนๆ ยังไม่ถึงนะครับ อยู่ชั้นนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวขึ้นมาอีกกลัวบันไดล้มนะครับ อ่ะนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม อ่าแทบทุกกิ่งเลยนะครับอ่าก็ ก็ดูทุกวันอยู่นะครับก็เดินดูทุกวันนี่นะครับที่เราเผลอนะครับนี่ กัดนี่ นี่ใช่หมดนะครับลำต้นด้วยนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับอ่าตรงลำต้นนะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่นี่ โฟกัสไหมครับนี่ แต่ตรงนี้เริ่มหุ้มนะครับนี่ใช่หมดนะครับเพื่อนๆนี่ใช่หมด อ้าวฝั่งนี้ก็ใช่นะครับนี่กิ่งนี้ก็ใช่นี่กิ่งนี้ใช่หมดเลยนะครับแทะไป อ่านะครับ เนี่ยกิ่งนี้ก็ใช่นะครับเพื่อนๆนี่ นี่ทุกกิ่งนะครับไม่รู้จะกัดไปถึงไหนนะครับ มันก็กัดกิ่งเดียวก็ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่น่าจะเป็นไรแต่อันนี้มันเล่นกัดทุกกิ่งนะครับ อ่ากัดกิ่งเดียวเนี่ยผมก็ไม่ว่านะครับเพื่อนๆเนาะ <laughs> นี่ครับเนี่ยกิ่งนี้อ่อนเลยครับนี่นี่ เนี่ยนี่ครับจากที่เขาพุ่งอย่างนี้นะครับเนี่ย ตกลงมาอย่างนี้ครับ ดีที่ยอดไม่กัดนะครับนี่ยอดก็เนี่ยสวยเลยครับเพื่อนยอดโตนะครับ อ่านี่ครับวันนี้ก็มาดูศัตรูตัวฉกาจอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับใช่หมดครับเพื่อนๆ เนี่ยใช่หมดเลยนะครับ เรียบบุดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ ดูก่อนนะครับว่าเราจะตัดดีไหมนะครับ แต่เนี่ยกิ่งนี้เนี่ยสาหัสนะครับเนี่ยที่แรกนะห้อยร่องแรงเลยนะครับเพื่อนกิ่งนี้นะเนี่ย เนี่ยยอดสวยเลยครับยอดกำลังออกเนี่ย แต่ตอนนั้นก็ยอดไม่ออกเยอะขนาดนี้นะครับ ด้วงหนวดยาวกัดแล้วเนี่ยเขาก็ยัง น้ำเลี้ยงนะครับท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยก็ยังเดินดีอยู่นะครับยอดที่ดีอยู่นะครับ ตอนนั้นยังไม่แทงเยอะกว่านี้นะครับ เนี่ยด้วงหนวดยาวกัดเนี่ยก็ ก็มีผลอยู่นะครับมีผลนิดหน่อยแต่ว่ามันก็จะเดินเติบโตได้อยู่ครับเนี่ยตกลงมาครับเนี่ยทีแรกผมว่าจะตัดนะครับ เนี่ย มันมันตั้งอย่างนี้นะครับพอกัดแล้วมันก็ห้อยมาอย่างนี้ อ่าก็คงจะปล่อยไปก่อนนะครับปล่อยไปก่อนเพราะว่า อ่าเผื่อเขาแข็งแรงขึ้นนะครับเผื่อมันตรงขึ้นมานะครับมันดีดขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่ตัดนะครับ แต่ถ้าดูเหมือนว่าจะจะมาทับกิ่งนี้กิ่งล่างเนี่ยนะครับกิ่งล่างนี้ไม่กัดนะครับ ทับกิ่งนี้ผมก็จะจะตัดกิ่งนี้ออกนะครับเพื่อนๆนี่นะ ดูไปก่อนนะครับ ใช่หมดนะครับเนี่ย มาหมดเลยเนี่ยกิ่งนี้พุนมากนะครับเนี่ยกิ่งนี้ โดนเยอะนะครับนี่กิ่งนี้ ก็ตกลงมาเหมือนกันนะครับ อ่าก็ใช่หมดครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวนี้ดีนะครับที่มันหุ้มนะครับเนี่ย เนี่ยเจาะนะครับกัดกัดแล้วก็หุ้มไม่เป็นไรนะครับ อ่าโชคดีที่ฝนตกสี่วันเนี่ยมันอ่าไม่มีอ่า เชื้อราเนี่ยไม่เข้านะครับเพราะว่าเป็นแผลอยู่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาผมก็เลย วันนี้ก็เลยขึ้นมาดูนะครับ มันจะตัดออกดีไหม ก็ไม่ตัดนะครับวันนี้ไม่ตัด ยังไม่ตัดนะครับ ปล่อยไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นะ ปัญหาที่เจอนะครับชาวสวนเรานะครับ ปัญหากับด้วงหนวดยาวนะครับเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับ สูงครับ วันนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับด้วงหนวดยาวกัด ยอดทุเรียนกัดลำต้นกัดกิ่งนะครับ ศัตรูตัวร้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ได้นำออกไปแล้วนะครับ มาสองตัวนะครับ วันนั้นเจอสองตัวเลยตอนเช้าๆนะครับ มาเจอเนี่ยกำลังกินกันอย่างเมามันนะครับ ก็พอดีเจอตัวก็นำออกไปนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็มาดูเกี่ยวกับกิ่งทุเรียนที่โดน ด้วงหนวดยาวทำลายนะครับ กัดแทะนะครับ มันจะมีผลมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ส่วนกิ่งก็ยังไม่ตัดนะครับ กิ่งก็ยังโอเค กิ่งก็ดูหนาอยู่นะครับ ถ้าไม่หนาเนี่ยถ้า ปล่อยไว้ก่อนอย่างนี้นะครับ ปล่อยไว้ก่อนค่อยตัดออกไปนะครับ เราจะเลือกกิ่งนะครับ ก็ก็จะตัดอยู่แล้วนะครับ กิ่งไหนที่มันไม่สมบูรณ์ก็คือกิ่งที่โดนด้วงกัดเนี่ย เราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ปล่อยไว้ก่อนให้เขาดีดตัวนะครับ ดีดกิ่งเนี่ยขึ้นแข็งแรงก่อนนะครับเพื่อน วันนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ คนเกษตรมือใหม่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ